สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาไปใช้กันอยู่นะคะ สามารถเข้ามาเลือกชมได้หน้าช่องค่ะ ถ้าถูกใจคันไหนติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนั้นๆเลยทีเดียว ในวันนี้นะคะแอดมินแนะนำให้ชมเป็นรถบ้านนะคะ ไม่ใช่รถประมูลค่ะ Toyota Vigo ปี 09 เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 2.7 นะคะ ใช้เชื้อเพลิงได้ 2 ระบบค่ะ ทั้งน้ำมันและติดแก๊ส lpg มาด้วยนะคะ ราคา 169,000 บาท สีสันรอบคันสวยดูดีค่ะ เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ แคปเปิดได้ กว้างๆค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ รถปี 09 ค่ะทุกท่าน สนใจสามารถนัดดูรถด้วยตนเองได้นะคะ พิกัดดูรถได้แถวบางบอน 5 กรุงเทพมหานคร รถมีเล่มครบนะคะ เลขไมล์ 254,000 กิโลเมตร สนใจเน้นโทรและไปดูด้วยตนเองค่ะ โดยการนัดหมายโทรหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ